สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited-เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดป้าบุหลันได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่ม FC ทีมงานทนายประชาชน โดยได้โพสต์ข้อความที่ว่า ชำแหละแผนรวมออเดอร์ผ่านทางบริษัทของตัวเองแต่เพียงผู้เดียว มียูทูบเบอร์หลายคนเคยบ่นน้อยใจ เรื่องไม่มียอดสั่งซื้อ ทั้งที่มี FC แจ้งว่าสั่งให้ในนามเจ้าแล้วเด้อแต่บางช่องคนใกล้ชิดจำเลยเป็นกรรมกร เอาแรงงานแลกให้กับได้ยอดขายติด top five กันทุกช่อง ทั้งช่างพงช่างชัยบ่าวนุ ซึ่งต้องถามว่าการตรวจสอบว่าใครทำยอดขายได้เท่าไหร่ สำหรับแต่ละแบรนด์มันมีไหม หรือขึ้นเขาจะบอกว่าได้เท่าไหร่ แล้วแต่จะจัดสรรให้ ขนาดให้สั่งตรงกับแบรนด์เองยังมีปัญหาเรื่องไม่ได้ยอด แล้วรวมออเดอร์มาที่แอดมินของช่องจำเลยเท่านั้น จะเช็คได้ไหมว่า ยอดสั่งจริงๆสั่งให้ในชื่อยูทูบเบอร์คนไหนเท่าไหร่ ดังนั้นแผนการรวบอำนาจสั่งของมาไว้ที่ตนเองที่เดียวนั้น ทำให้จำเลยศักดิ์สิทธิ์ ขึ้นมากขังขึ้น จะให้ยอดไข่ให้คุณยังไงก็ได้ตรวจสอบไม่ได้เลยว่าแต่ละช่องมียอดสั่งจริงเท่าไหร่ช่องไหนรับใช้จำเลยดี ก็สามารถปั่นยอดคนอื่นมาสมนาคุณได้โดยไม่ต้องควักเนื้อ ผลพลอยได้อย่างที่สองก็คือน่าจะกระตุ้นยอดวิวเวลาไลฟ์ขายของของช่องจำเลย โดยที่ FC ไม่ต้องไปแวะเวียนฟังที่อื่นรอฟังจำเลยแล้วสั่งของทีเดียวจะเห็นได้ว่าการรวมออเดอร์ไว้ที่เดียวนั้นบริษัทของจำเลยได้เต็มๆก็คือช่อง YouTube อื่นๆจะไม่ปักหมุดโฆษณาเบอร์ให้แบรนด์อื่นโฆษณาแต่บริษัทของจำเลยอย่างเดียวและสามารถควบคุมค่าคอมมิชชั่นว่าจะส่งยอดให้ใครบ้างได้ตามชอบ 3. เพิ่มยอดวิวให้ช่องตัวเอง ส่วนแบรนด์จะเสียเปรียบตรงการกระจายการเข้าถึงสินค้าลดลง ส่วนยูทูบเบอร์เสียผลประโยชน์เยอะมากตรงขายได้ลดลงจากที่ขายไม่ค่อยได้อยู่แล้วยอดวิวลดลงจากที่ไม่ค่อยมีอยู่แล้ว ถ้าเป็นไปตามที่ชำแหละเดี๋ยวจะต้องมีช่องเล็กช่องน้อยที่อยู่ไม่รอดต้องปิดตัวและบอกลาสวนยางกกอกไปอีกแน่ๆ บริษัท TP Skin ไม่ใช่ตัวแทนจำหน่ายชามาดิพีทไม่ใช่ตัวแทนของลูทินแซด ไม่ใช่ตัวแทนจำหน่ายกาแฟรีอาจะมารวบรวมออเดอร์เพื่ออะไรเพื่อควบคุมว่ายูทูบเบอร์สายตนเองขายให้แบรนด์ได้เท่าไหร่ ตนสมควรจะได้โบนัสหรือยัง แผนรวมยอดสั่งซื้อไม่น่าจากขาหมูคิดได้ต้องมีมันสมองมากกว่านี้ใครนะคิดแผนนี้ให้จำเลยได้เงินแรกเข้าฟรีๆได้รวบค่าคอมฟรีๆ หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า นานวันธาตุแท้โผล่เรื่อยๆเหลี่ยมจัดจริงๆ เหลี่ยมจัดเหมือนใบหน้าที่ทั้งหนาทั้งเหลี่ยมขบกามทีขึ้นนูนเป็นสันเลย การที่ FC สั่งเพื่อให้ช่องที่ตัวเองสงสาร เพื่อจะตรวจสอบได้ยังไงว่าได้จริงไหมมันตรวจสอบยากคอยดูว่าช่องเล็กช่องน้อย ได้รับผลกระทบแน่นอนส่วนช่องที่รองทีนให้กับจำเลยคงได้เต็มๆ แล้วเคยได้ยินอีกกรณีหนึ่งย้ายข้างไปแล้วได้ค่าคอม 1,200 บาทแต่จำเลยไม่โอนให้ บอกให้ไปรับเองเรื่องขี้โกงแบบเนียนๆนี่ไว้ใจได้เลยฮึ่ๆ ปล่อยมันโง่กันต่อไป ถ้ายังอยู่ให้เขาเอาเปรียบ ร้อนเงินแหละดูออกนี่คือการดิ้นรนของคนที่กำลังจะถังแตกจะเป็นเจ้าของธุรกิจไม่มีความรู้ไม่มีความสามารถ ที่ปรึกษาห่วยทีมงานกระจอกสายป่านก็สั้นยังกับหางอึ่งทำแบบนี้คิดหรือว่าจะได้เป็นกอบเป็นกำบอกเลยไม่มีทาง อีกไม่นานใกล้แล้วล่ะที่จะเหลือแต่ฝาบ้าน เดี๋ยวยูทูบเบอร์มันก็หมดเดี๋ยวนี้เหลือไม่กี่ตัวเอง ไปเป็น YouTube หรือเป็นคนรับใช้กันแน่ ยิ่งนับวันก็ยิ่งเห็นแก่ตัว เข้าใจหากกลยุทธ์แฝงกลโกงของการตลาดที่ได้เปรียบคู่ต่อสู้ฐานลูกค้าเดียวกันแย่งยอดขายกันเองขายตรงแบบหลายชั้นจำเลยได้เปรียบทำตัวเหมือนแบบว่าตัวเองเป็นเจ้าของร้านเซเว่นอีเลฟเว่นแล้วสินค้าหลายเจ้าที่จะมาวางขายในร้านทุกแบรนด์ต้องถูกหักหัวคิวให้จำเลยก่อน 5-20% แถมยังต้องจัดสรรปันส่วนกำไร ไปแบ่งจ่ายเป็นค่าทั้งคอมมิชชั่นให้กับช่อง YouTube ที่ช่วยขายอีกด้วย ราคาสินค้าก็ไม่ได้สูงขึ้นมากนัก กลุ่มแบรนด์เก่าๆ ยอดขายก็น้อยลง ส่วนสินค้าของจำเลยที่ผลิตมาใหม่ ซ้ำกับเจ้าเดิม ก็ขายแพงกว่าใครๆ เพราะต้องแบ่งกำไรให้กับหุ้นส่วน ก็คือไอ้หมูสามชั้นอีกด้วย 50-50 และบวกราคาเพิ่มสูงขึ้นอีก เพื่อให้ได้ทั้งค่าจ้างทนาย ค่าจ้างแอดมิน และส่วนที่เป็นค่าคอม จ่ายให้ช่อง YouTube ช่องต่างๆ ที่มีส่วนลูกค้าสั่ง ในนามช่องนั้นๆ กลายเป็นภาระหนัก ตกที่ FC ลูกค้าจะต้องจ่ายแพงขึ้น ช่วยซื้อสินค้า เพื่อให้เงินไปเลี้ยงดู อุ้มชูคนเหล่านั้น ให้อยู่สุขสบาย นอนห้องแอร์ มหกรรมรวยแบบไม่ต้องเหนื่อยแรง ไม่ต้องลงทุนอะไรมาก แต่รับเต็มๆ ก็คือไอ้จำเลยและไอ้อ้วนหมูตอน จอมวางแผนกลโกงเยอะ ซิกแซกเก่ง FC มีสมอง มีรอยหยักเยอะ เลิกเถอะค่ะ อย่างโง่ไปอุดหนุนสินค้า ของพวกคนที่เห็นแก่ตัวนะคะ เก็บเงินไว้ช่วยเหลือครอบครัวตัวเอง ในภาวะสงครามโลกกำลังจะเกิด ของกินของใช้ในชีวิตประจำวัน บางอย่างปรับแพงขึ้นอีก 10-20% การทำบุญทำทานให้กับคนที่ลำบากกว่านี้ น่าจะได้บุญกุศลมากกว่า อย่าไปสงเคราะห์จำเลย ที่ชอบเอาเปรียบคนอื่น ไม่รู้จักใช้ชีวิตพอเพียง คนหลงตัวเอง ลืมกำพืช จำเลยสองผัวเมีย มันใช้ชีวิต สนุกสนาน สุขสบาย บนความทุกข์ของคนอื่นไปวันๆ หาสาระแก่นแท้ของชีวิต ไม่เจอหรอก คนบาปแห่งกกอก ทำไงได้ยอมเขาเอง ถ้าไม่โง่ก็ยอมให้เขาเอาเปรียบ โทษใครกันล่ะ ผลประโยชน์ลงตัวถึงชั่วก็ว่าดี ผลประโยชน์ไม่มี ถึงดีก็ว่าชั่ว ผลประโยชน์เข้าตัวทำชั่วได้ทันที ลองขัดผลประโยชน์ดูสิ ไม่มีดีมีแต่ชั่ว